อ้าวเบิ่งงัวซนงามๆเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวทางนั้นถือว่าส้มเสียกันต่างหากอันนี้เป็นท้ายตัวเดียวเด้อ <laughs> อันนี้ถือว่าเอางัวมาส้นเนาะอันนี้เนาะ เบิ่งเด้อพุ่น ยังบ่ยอมเพิ่น โอ้บักนี้ไปเข้ามันยาวๆพี่น้องนี่ คน หน้ามันดุๆนิดนึงเนาะบักนี้เนาะโอ้ย ตู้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  เออเวทผู้ยังใครบ่ยานบ่เลย ว่า ตัวนี้เข้ามันพันไว้อยู่เนาะยังไปฮอดคิว ลงสนเลยเตรียมลงไปเลย โอ้ย เห็นหายตัวอื่นเลยเหรอ หายเอ้ย มือกล้องเป็นคนยานงัวนะ ตัวนี้เอาทางเรือมาตัวนี้อยู่บ้านเรือมา
ก็คน
อยู่ประคบอ่ะโอ้ ตัวนี้อยู่ประคบมาเด้อตัวนี้เด้อ เขามันงามๆพันไว้ดีๆ ยังบ่เฮฮอตคิวลงส้นเนาะ จักปีแล้วเนาะ
4 ปี 5 ปี
4-5 ปีแล้วเนาะ
ประมาณ5 ปี
5 ปี 5 ปียังเอามาส้นเหรอหรือว่าแต่ก่อนก็ส้นเหรอวะ
ยังไม่ได้ส้น
ยังเห็นส้น ส่วนหลายเอามาส้นก็เป็น 5-6 ปีขึ้นมาเนาะ อันนี้ถือว่าเอามาครั้งทำอิฐในการส้น รอติดตามผลงานว่าจะชนะเขาหรือบ่เนาะ ตัวนี้เอาทางเรือมาอยู่บ้านเรือมา
อยู่บ้าน ผักลัก
บ้านผักลัก โอ้ผักลักนี่มาหลายตัวเนาะ อันนี้ก็อยู่บ้านผักลักเด้อเมืองหนองแฮดเฮานี่เองเนาะ นี่บักดำบัดนี้นะเบิ่งบักดำเนาะ ว่าตัวดำๆงามๆในเขามันก็ เบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องนี่ <laughs> มันไอลาตี้มันบ่เล่นเสื้อตี้แนวนี้ ยานมันไอนี่นะเนาะมือกองนี่ เบิ่งเขานะเบิ่งเมืองนอกมันบ่บนสูงๆนี่เด้อพี่น้องนี่ ปานภูเขานี่นะเนาะ นี่ ยานกองมัน เป็นกองยานได้นี่ยานกอง เบิ่งข้างนอกมันนี่ปานภูเขาเนาะ โอ้ย ผู้ใดอยากซื้ออยากขายติดต่อได้เด้องัวงามนี่ 3,000 ดอลลาร์ละขายเลย <laughs> อันนี้ประกาศให้เจ้าของมันเนาะแต่ว่าเจ้าของยังบ่ดีใจอยากได้ 5,000 ว่าซั่นเด้อ <laughs> วิดีโองัวก่อนโอ้งามเอง เอา ตัวนี้เป็นงัวอยู่บ้านคังพะเนียนเฮานี้เองเด้อตัวนี้เด้อ นี่ ตอนนี้ยังรอคิวรอท่าจับคู่แล้วก็เกียมลงเดินเนาะ โอ้โห เอาเบิ่งตัวต่อไป เอาตัวนี้ต่อเนาะวันนี้ เอาขอถ่ายวิดีโอได้เด้อ งัวงามๆนี่เนาะ งามๆใหญ่ๆ อันคนอันนี้มันเฮาเอ็ดมันเฮาเอ็ดให้มันว่ามันเอ็ดเองวะ เป็นสีพูดๆนั่นเนาะ คือเฮาดัดให้มันเลย <laughs> ดัดผม เอาไปทางนี้ต่อเนาะ โอ้มื้อนี้งัวมาหลาย เบิ่งให้สมใจเลยเนาะของงัวสน ผู้ใดมักงัวสนก็มาเบิ่งได้เลยเด้อ สบายดี <laughs> ตัวนี้อยู่รถนี่เนาะ ยังบ่ทันลงรถนี่ รอท่าเอิ้นซื้อลง รอท่าเอิ้นซื้อเลยจังค่อยลงมาบักนี้เนาะ รถก็รุ่นนี้เนาะ รถนี่ก็ถือว่าดัดเอามาเนาะอะไร เฟอร์เจ้าของรถยังบ่อยู่ มีแต่ให้งัวขี่อยู่นี่เนาะนี่ เอาภาพจะวิวหน่อยหนึงเด้อ ค่อยๆพยายามเบิ่งนำกัน มาทางนี้ยังหลายตัวเนาะ หัวงามๆเด้อชู หัวงามๆเด้อ จุด บักนี้ก็เข้างามๆยาวๆเนาะ โอ้ มาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ โอ้หัวงามๆเนาะ
ช่วงนี้แม่ครูฝึกงานมาหลายติ
10ไปคน พอดี16คน ภาพในบรรยากาศรวมๆเด้อพี่น้องนี่